สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับนะ โอ้โห ดำนะครับนะ ดำออกมาปากจัดปากแจ๋นะครับ ออกมาว่าผม FC ครับว่านี่เห็นไหม คนจนตรอก นะฝากไปด้วยฝากไปดูด้วยนะว่าทองที่มือหายไปไหน นะไอ้สัตว์นี่เห็นไหมเนี่ยทองนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอสัตว์เนี่ย10 บาทเนี่ย10 บาทเนี่ยทองกู10 บาทไอ้เหี้ยเห็นไหม กูจำเป็นที่กูต้องใส่ไหมเนี่ยฮะ กูจำเป็นต้องใส่ตลอดไหม ไม่ใช่5 บาทอีเวน10 บาทเปลี่ยนจาก5 บาทเป็น10 บาทเปลี่ยนลายใหม่เห็นไหมเนี่ยอีเวนมึงเห็นไหม ฮะ กูต้องใส่ทองตลอดเหรอ กูขายกระเป๋าต้องจนตอกเหรอ กระเป๋าตลาดนัดก็มีนะคะไปหาของตลาดนัด หาของตลาดนัดมาขายก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอากระเป๋าเมียมาขายนะคะเอามาขายหลักร้อยนะคะแบบนี้เขาเรียกคนจนตอกค่ะ นะคะคนจนตอก นะคะทำตัวเป็นพลเมืองดีนะคะฝาก FC ทุกคนไปตามด้วยนะครับว่าทองหายไปไหนอีสัตว์นี่แหกตาดูอีเวนทีบตกเป เห็นไหมนี่เห็นทองไหม เห็นทองไหม ฮะ นี่เพิ่มนะเพิ่มจาก5 บาทเป็น10 บาทนะ อันนี้10 บาทอีเหี้ยไม่ใช่5 บาท นะแหกตาดูแล้วอีสัตว์เห็นยัง เห็นยัง อีชาติหมาเห็นยัง นะครับ ใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่า ต้องมาขายกระเป๋า ทำไมกระเป๋ากูเนี่ยเป็นกระเป๋าของเมียกูเนี่ย กูเอามาขายแล้วมันไม่หนักหัวมึงเหรอไอสัตว์ ฮะกูถามหน่อยดิ จริงปะแค้นเหรอ กระเป๋าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมคนอย่างมึงไม่มีปัญญาใช้หรอก เข้าใจปะ มีแล้วมีปัญญาขายอย่างกูไหมล่ะกระเป๋าพวกเนี้ย ซื้อมาหลักหมื่นขายหลักร้อยมึงมีปัญญาขายอย่างกูไหมล่ะ กูถามหน่อยดิว่ามึงมีปัญญาขายอย่างกูไหม ตอบสิ แล้ว FC กูพอใจซื้อ ฮะกูจะกินหรูอยู่แพงแล้วมันไม่หนักอะไรกับมึงอะ จริงป่ะ เออ กูก็ต้องขายของหาค่าน้ำมันไปจัดการมึงไง เข้าใจป่ะ เออ ทองยังอยู่นะทองยังอยู่เห็นแล้วใช่ไหม อีเหี้ยมึงให้กูต้องใส่ตลอดเหรอกูถามมึงหน่อยสิ มึงเป็นอะไรมึงอีดามอีควายฮะ อีส้นตีนมึงเป็นอะไร หืม กูขายกระเป๋าเนี่ยเป็นกระเป๋าที่พวกกูพอใจที่จะขาย กระเป๋าที่เขาซื้อมาใช้ นะครับ คนอย่างมึงไม่มีปัญญาหรอกมึงใช้แต่ของก๊อป เข้าใจปะ คนอย่างมึงไม่มีปัญญาที่จะต้องซื้อหรอก นะ คนอย่างมึงไม่มีปัญญามึงฟังให้ดีๆนะ ครับ ขายเหมือนขี้ทุกข์ขี้อยาก ขายเหมือนคนไม่มีอันจะกิน เหรอ บ้านกูอยู่หลัง4 ล้านฝ่า แอลพาดคันละ3 ล้านฝ่าแอลพาดกูนะครับจะหมดแล้ว เข้าใจปะ รถมิซูกูคันละล้านฝ่า เข้าใจปะลูกกูเรียนอย่างดีๆ คิดทุกข์คิดยากเหรอ ฮะ กูไม่ได้ขอทานอย่างมึงนะกูขายกระเป๋ากูไม่ได้ขอทานเอาเงินไปสร้างบ้านเหมือนมึงนะ เข้าใจปะ ฝากไว้ให้คิด คนมีค่ะไม่จำเป็นต้องอวดรวยหรอก แต่มึงอวดไง นี่นะคะ นี่ยันกันผีนะคะนี่คือบริษัทของเรานะคะนี่นะคะบริษัทของเรานะคะ อวดจนโดนร้องเรียนไง ฮะอวดจนโดน <coughs> เข้าใจปะ แต่กูไม่อวดหรอก ใช่ปะ ฟังให้ดีๆดำ นะครับกระเป๋าเนี่ยนะ พวกกูพอใจที่จะขาย จำเป็นเหรอที่ต้องอับจนต้องเอาเป๋ามาขายจำเป็นเหรอ สิ่งที่กูทำเพราะว่ากูขายเพื่อโละเอาเงินขึ้นมาหมุนทำไมอะ ดีประมาณอยู่ในตู้อยู่ใน ถังอยู่ในอะไร ไม่ประโยชน์ อยู่ในกล่องไม่มีประโยชน์ ต้องปะ ฝากไว้คิดด้วย นะครับนี่ทองแหกตาดูอีสัตว์เห็นยัง เห็นยังเนี่ยเห็นยัง แหกตาดูเห็นยังนะ ให้ FC มาตามมานะเนี่ยเห็นยังอีสัตว์ นะครับ จะดูถูกคนอื่นน่ะ ดูตัวเองด้วยไอ้เหี้ยเอาทองปลอมออกมาอวดหน้าโซเชียลจนเป็นข่าวโด่งดัง อีชอบอวดมึงอวดเขาพังไง เข้าใจปะ คนอย่างมึงอะนะ วัวลืมตีนคนไม่เคยมี คนไม่เคยมีมีแล้วลืมตัว คนอย่างมึงเป็นคนลืมตัวอีควาย ขายของแม่งก็เก็งกำไรเกินไป เดี๋ยววันนี้มึงเจอน้องชายกูขายของเดี๋ยวมึงดู นะครับกางเกงผ้าขาวม้าเนี่ยนะ150 บาทเป็นไง เกงผ้ามา150 บาทมึงขายเท่าไหร่25นะอีนี่ปากดี นะครับ ปากดีนะ กูว่ามาขายหลักร้อย กูกระเป๋ามาขายหลักร้อยดูเหมือนคนไม่มีจะกินเลยเหรอ ฮะ กูแดกชาบูทุกวัน เข้าใจปะ <coughs> กูกินเขาครอบครัวกูนี่กูกินของดีๆนั้นกูไม่ได้กินของสกปรกเหมือนมึง นะครับมึงหน้าสกปรกใจมึงสกปรกอีกสัตว์ ทีบยอดหน้าเลย ออกมาบูลลี่กระเป๋า ได้ปะ ฟังกูให้ดีๆนะอีดำ สันดานคนอย่างมึงมึงเป็นแบบนี้ไงปากมึงเป็นอย่างนี้ไง เข้าใจปะ อีพวกวัวลืมตีนทำมีนิดมีหน่อยทำอวดรวย พังเพราะอวดรวยมึงเข้าใจไหม คนอย่างมึงสันดานหมาอีสันดานหมา กระเป๋าของภรรยากูแบรนด์เนมทุกใบ เข้าใจไหมแล้วเขาพอใจที่จะขาย แล้วมันเป็นหนักหัวมึงตรงไหนกูถามหน่อยสิ ญาติพี่น้องของแต่ละคนใช้ของแบรนด์เนมหมด เขาไม่ได้ใช้กระสอบปุ๋ยเหมือนมึงเขาไม่ได้ใช้ของก๊อปเหมือนมึง ของมึงกับของก๊อปเข้าใจปะก๊อปแม่งทั้งหน้า นะครับ เข้าใจไหมฝากไว้คิดนะ ก่อนที่จะมาบูลลี่กับการที่กูขายกระเป๋าเนี่ย กูฝากไว้มึงคิดพิจารณาด้วย อะไรที่มึงเบาได้กูที่จะเบา เข้าใจปะ ไม่ใช่ออกมานั่งปากหมานะครับนะออกมานั่งปากหมา เนี่ยหลุยใบเนี้ย เขาซื้อกันเกือบ30,000ทำไมกูขาย 2,500ทำไมอ่ะ มีปัญญาปะหลุยแท้นะครับเนี่ยหลุยแท้นะครับแม่แอนซื้อให้ทนายมุกนะเนี่ย อันนี้หลุยแท้นะครับ ของแท้นะครับ นะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย ก่อนที่จะเล่นคนอื่นน่ะ ดูหนังหน้าตัวเองด้วยว่ามีปัญญาไหม มีปัญญาใช้ของแบรนด์เนมไหมอีสัตว์เข้าใจปะมึงมันกระจอก นะครับ ไม่ได้ขี้ตีนพวกกูหรอก นะครับพวกกูสังคมในเมือง เข้าใจปะมึงมาสังคมที่มันทำผิดอ่ะ เข้าใจปะ นี่นะฝากให้คิดนะทองเห็นยัง เห็นแล้วนะจาก5 บาทเปลี่ยนเป็น10 บาทโอเคนะกูไม่เป็นต้องใส่ทุกวัน เข้าใจปะกูรอดูว่าพวกมึงจะพูดเล่นเรื่องนี้กันไหม สุดท้ายมึงก็เล่นเห็นไหม กูรอดู <laughs> ว่ามึงจะเล่นเรื่องทองกูหายไหมเห็นไหมนี่คือนิสัยสันดานของพวกมึง ทองกูจะใส่หรือกูไม่ใส่ นะครับมันก็เป็นสิ่งของกู จริงปะก็คือสมบัติของกูอ่ะ กูไม่ได้ไปขอทานเอาเงินไปสร้างบ้านเหมือนมึงสัตว์ขอทานเอาลูกมาหากิน เข้าใจปะ ดอกกระพือ